สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพิมพ์เขียว หรือว่าแปลนในการสร้างธุรกิจที่มั่นคง และประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปพร้อม ๆ กันนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรคือความฝันสูงสุดที่ขับเคลื่อนคนส่วนใหญ่ให้ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง จริง ๆ แล้วมันมีผลสำรวจล่าสุดนะครับ ที่เผยให้เห็นถึงความปรารถนาอันทรงพลังที่พวกเราหลาย ๆ คนเนี่ยมีร่วมกันอยู่ ใช่แล้วครับ ความฝันนั้นก็คือการได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนั่นเอง มันคือความต้องการอิสรภาพทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องเวลา เพื่อที่เราจะได้กำหนดอนาคตด้วยมือของเราเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แอมเวย์เข้าใจและให้ความสำคัญมาตลอดเลยครับ แต่ว่านะครับการจะสร้างธุรกิจให้มันอยู่รอดแล้วก็เติบโตไปได้นานๆเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆเลย เหมือนเราสร้างตึกนะครับ ถ้าเสาหลักไม่มั่นคง ตึกนั้นก็อยู่ได้ไม่นานแน่นอน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเราจะนั่งบนเก้าอี้สักตัว แต่เก้าอี้ตัวนั้นมีแค่ สอง ขา เป็นไงครับ มันคงจะโคลงเคลงแล้วก็ล้มง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ธุรกิจก็เหมือนกันเลยครับ เพื่อให้เติบโตอย่างมั่นคงและปลอดภัยเนี่ย ธุรกิจจำเป็นต้องมี สาม ขา หรือ สาม แรงสนับสนุนที่สำคัญมากๆ มาค้ำยันเอาไว้ เอาละครับ เรามาดูกันที่ขาแรกกันเลย ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือบริษัท Amway พาร์ทเนอร์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนธุรกิจของเราครับ โอ้โห ดูสิครับ Amway เตรียมโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นไว้ให้เราหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสินค้าคุณภาพระดับโลก แผนการตลาดที่พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง มีคลังสินค้า มีระบบโลจิสติกจัดส่งให้ มีแม้กระทั่งระบบจ่ายโบนัสที่แม่นยำ คือทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยให้เราในฐานะนักธุรกิจ Amway สามารถมุ่งเน้นไปที่การสร้างธุรกิจได้แบบเต็มที่เลย โดยที่ไม่ต้องไปปวดหัวกับเรื่องหลังบ้านพวกนี้เลยแม้แต่น้อยครับ ทีนี้พอเรามีรากฐานที่มั่นคงจาก Amway แล้ว ขาที่ สอง ที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแรงให้เราก็คือ สายงานการสปอนเซอร์ของเรานั่นเองครับ นี่คือกลุ่มโค้ชส่วนตัวของเราเลยครับ เป็นกลุ่มผู้นำที่มีประสบการณ์จริง ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้ คอยให้คำปรึกษา แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราในทุกๆก้าวที่เราเดิน พวกเขาคือคนที่อยากเห็นเราสำเร็จจริง ๆ เพราะความสำเร็จของเราก็คือความสำเร็จของพวกเขานั่นเองครับ แต่ถึงแม้ว่าเราจะมีทั้งบริษัทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก และมีโค้ชส่วนตัวคอยช่วยเหลือแล้วเนี่ย ในช่วงแรก ๆ ของธุรกิจก็ยังมีการค้นพบช่องว่างที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ คือ แล้วเราจะสร้างความสำเร็จที่มันสามารถลอกเลียนแบบได้ และขยายผลไปได้ทั่วโลกอย่างสม่ำเสมอได้ยังไงล่ะ และนี่แหละครับคือคำตอบของคำถามนั้น ขาที่ สาม ที่จะเข้ามาอุดช่องว่าง มาเติมเต็ม แล้วก็ทำให้โครงสร้างธุรกิจของเราสมบูรณ์ มั่นคง แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปได้ทั่วโลก นั่นก็คือระบบการเรียนรู้ที่ชื่อว่า Network ยี่สิบเอ็ด ครับ Network ยี่สิบเอ็ด เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยผู้นำ Amway ที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเลยนะครับ เพื่อเป็นระบบการเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะมาช่วยเติมเต็มในส่วนที่บริษัท Amway กับสายงานการสปอนเซอร์อาจจะให้ได้โดยลำพัง นั่นก็คือการสร้างมาตรฐาน และพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จที่ทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำตามได้เหมือนกันหมดครับ หัวใจสำคัญของระบบนี้ก็คือพันธกิจที่ว่านี่แหละครับ คือการสนับสนุนนักธุรกิจ Amway ทั่วโลก ไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลผ่านการประชุมหรือว่าไฟล์เสียงนะครับ แต่มันคือการพัฒนาความเป็นมืออาชีพ และการดึงศักยภาพสูงสุดของแต่ละคนออกมา เพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็ส่งต่อคุณค่านั้นให้กับคนอื่นๆต่อไปครับ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงอะล่ะครับ โอ้โห ดูข้อมูลนี้สิครับ นี่เป็นข้อมูลจาก Amway เองเลยนะ เขาพบว่ากลุ่มนักธุรกิจ Amway แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เขาร่วมกับระบบสนับสนุนอย่างเต็มที่เนี่ย สามารถสร้างยอดธุรกิจรวมกันได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลยทีเดียว ตัวเลขนี้น่าทึ่งมากนะครับ แล้วมันก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของการมีระบบกับไม่มีระบบได้อย่างชัดเจนที่สุดเลย แล้วอะไรล่ะครับ คือเบื้องหลังที่ทำให้ระบบนี้มันมีประสิทธิภาพได้ขนาดนี้ คำตอบก็คือปรัชญาและหลักการสำคัญที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนครับ หลักการพวกนี้เป็นเหมือนเข็มทิศในการทำธุรกิจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสมดุลระหว่างธุรกิจกับชีวิตส่วนตัว การลอกเลียนแบบวิธีการที่มันเรียบง่ายแล้วก็ได้ผลจริง การยกย่องคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อเป็นแบบอย่าง การยึดมั่นในความซื่อสัตย์และจริยธรรมอยู่เสมอ และสุดท้ายคือความภักดีต่อพาร์ทเนอร์ของเรา ทั้งหมดนี้มันช่วยให้เรามั่นใจได้เลยว่าการเติบโตของเราเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่รวดเร็ว แต่มันจะแข็งแรง ยั่งยืน แล้วก็สง่างามด้วยครับ พอเรามาเทียบกันแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ระหว่างการทำธุรกิจแบบไร้ทิศทาง ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ กับการทำธุรกิจโดยมีระบบ เอ็น ยี่สิบเอ็ด เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่พิสูจน์มาแล้ว มันคือความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ระหว่างความสับสนวุ่นวาย กับความชัดเจนและเป็นระบบ ซึ่งแน่นอนว่ามันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดการได้นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับพอทั้ง สาม แรงสนับสนุนนี้ซึ่งก็คือ Amway สายงานการสปอนเซอร์และระบบ Network ยี่สิบเอ็ด ได้ทำงานร่วมกัน มันก็จะเกิดเป็นรากฐานที่สมบูรณ์ และแข็งแกร่งที่สุด ที่พร้อมจะรองรับการเติบโตของธุรกิจอิสระของเราได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลยครับ และนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของปรัชญาเบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้เลยครับ เราไม่ได้ใช้ผู้คนเพื่อสร้างธุรกิจ แต่เราใช้ธุรกิจเพื่อสร้างผู้คน เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจุดหมายที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้ มันคือการเติบโตและเสริมสร้างศักยภาพของตัวเราเอง และผู้คนรอบข้างให้ดีขึ้นนั่นเองครับ